Skullcandy Dime ทู Wireless เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายใช้งานต่อเนื่องได้อย่างยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง กันน้ำกันเหงื่อ มีไมโครโฟนในตัว รองรับ Siri และ Google Assistant จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยสำหรับ Skullcandy Dime นะคะ มีขนาดที่เล็กกระทัดรัดและพกพาได้ง่ายมากๆ ยิ่งผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ต้องการพื้นที่ในกระเป๋าจำนวนมากเนี่ย Skullcandy Dime ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียว Skullcandy Dime นะคะ เชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ใช้งานได้ต่อเนื่องอย่างยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง โดยที่ สี่ ชั่วโมงที่ตัวหูฟังนะคะ แล้วก็ แปด ชั่วโมงที่ตัวกล่องชาร์จ และอีกทั้งยังกันน้ำกันเหงื่อในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นั่นก็หมายความว่าสามารถใส่ออกกำลังกาย เหงื่อจะมาโดนตัวน้องก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ากันน้ำกันเหงื่อนั่นเอง สามารถเชื่อมต่อได้อัตโนมัติเลยนะคะ เพียงแค่เราเปิดเจ้า Skullcandy Dime ขึ้นมา แล้วก็เปิดบลูทูธใน device ที่เราจะใช้นั่นเองค่ะ ซึ่ง Skullcandy Dime สามารถเป็นปุ่มควบคุมกดเรียกใช้งาน Siri และ Google Assistant นั่นก็จะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยง่ายมากๆขึ้นเลยทีเดียว แน่นอนค่ะ Skullcandy Dime มีไมโครโฟนในตัวที่เสียงดังฟังชัดและได้ยินอย่างชัดแจ๋วกันเลยทีเดียว สายชาร์จที่ให้มานะคะ เป็นสายชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี ซึ่งสายชาร์จเนี่ยก็จะให้มาในตัวกล่องด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือคุณสมบัติแจ๋วๆ ในขนาดจิ๋วๆ ของ Skullcandy Dime ทู Wireless ที่มาในราคาสบายกระเป๋าเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และถ้าหากใครสนใจหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถติดต่อไปได้ที่แฟนเพจ Skullcandy Thailand Mentagram และ Mentagram After Sale Service